ตีมาได้ตีเชิงได้ ตัวสองก็เป็นหนุมาน หนุมานนี่กำลังมามากนะครับสายนี้ตอนนี้ สายหนุมานเนี่ยแล้วก็จะมี สมิงเหล็ก ก็คือหมัดสั่ง หมัดสั่งนี่ก็ ไป ได้2ไฟต์นะหมัดสั่ง นี่จะเป็นสายเก่าสายแรกๆเลย
หมัดสั่งนี่ลูกอะไรนะ
เป็นลูกหมอกเหล็ก
อ๋อหมอกเหล็กอืม
ครับหมอกเหล็กก็ของพี่หนึ่ง
อืมอืม
เป็นเยียเหล็กแสนชัยใหญ่แล้วผมเอามาผสมกับแม่ไก่เสียบอย
ครับ
สมิงเดชออกมาเป็นหมัดสั่ง
ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นไก่เบอร์แข้งตีหู
อืมอืมอืม
แล้วเอาหมัดสั่งมาทำลูกแล้วก็จะมีดีอาร์ต
อืม
ดีอาร์ตเป็นหลานยอดรัก
ดีอัต ดีอัตนี่เป็นยอดรัก
ยอดรัก
เป็นกระโดะ
กระโดะใช่
อ่าใช่ไหม
ก็คือเป็นพม่าเยอะไอดีอาร์ตเนี่ยเป็นชุดที่แบบ ทดลองนะพัฒนา
ครับ
ได้ไก่สายตัวผู้เป็นของลูกน้องเนี่ยสายกระโดเนี่ยชื่ออีกาดำ
อืม
เพราะหลังแคมป์นี่แหละแล้วก็เอาอีกาดำเนี่ยมาเตะโชว์ผมชอบผมก็เลยซื้อไว้เอามาใส่ลูกสาวยอดรักคิดเล่นๆอย่างเงี้ยก็ออกมาเป็นดีอาร์ตก็ได้ตีได้ไป
อืมอืม เอ่อ <laughs> ครับ อ่า
ถึงสนามละตัวนี้
66,000ตัวนี้อืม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 
ใช่ใช่ครับ แล้วก็กำลังถ่ายก็กำลังเลี้ยงตีคนสอง
ครับ
แล้วก็เจอหมูชายแดนอีกตัวลูกเพาะหมูชายแดนก็มาแรงก็เป็นไก่บ้าตีแข้งหน้าเยอะเตะเยอะ
ครับ อันนี้ได้สามไฟไหม
หมูชายแดนมีไฟเล็กๆ3ไฟใช่ครับตอนนี้ก็หลุดถ่ายเดี๋ยวรอแล้วก็มี
อืม
ลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์นี่เป็นไก่ใหม่เลยไก่ที่แบบเพิ่งเตะไปปลายปีที่แล้วแล้วก็อันนี้เป็นลูกซุปเล็กนะครับซุปเปอร์เล็กบวกโกเซม
แววดี
แววดีเป็นไก่จี้คางดีดแบบบ้าตีมาก
อืมอืมอืมปากไวบูดุดันอ่ะ
นะครับ ปากไวบูดูดันแต่ตายละตอนนี้ก็แต่ทำลูกไว้3แม่
อืม ไปหวันไปหวัน
ครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยได้เห็นลูกเขาเด็ดดวงแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็มีจอร์สโนครับตัวสุดท้าย
จอห์นสโนคือ
จอร์สโนคือยอดรักบวกแม่ขาวของประธานเหนือ
อ๋อยอดรักบวกคู่เกิดสปริง
ใช่ครับอันนั้นก็จะแม่นๆเลยไก่เดินเดินเตะ
อ่า
ที่ดีดแม่นมากครับตัวนี้
ไก่คมคม
ใช่ครับพอไปไล่สนามมา4อัน
อืม
ก็ คือไล่กันแค่4อันไงแต่เขาก็ไม่เห็นสักข้างอ่ะ
ครับ
แล้วกลับมาก็ป่วยตาย <laughs>
อ่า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 
เราเนี่ยถึงบอกว่าชุดสุดมันเป็นชุดสุดท้ายตอนยอดรักป่วยไงก็ไม่แข็งแรง
อืมอืม
เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ
อ่ะนะครับแล้วก็ปี66นะครับ ปี65เราพูดถึงไปละ6 65 63เนี่ยเราพูดถึงไปละนะครับอย่างที่ก็ที่เอ่ยขึ้นมานะครับปี66เนี่ยเสก็น่าจะรู้ละจุดเด่นจุดด้อยของเรามันคืออะไร
ใช่ใช่เริ่มจับทางได้
เริ่มจับทางได้เริ่มรู้ว่าแม่ไก่เป็นยังไงเริ่มเข้าใจ
ครับ
ทีนี้ปี66เนี่ยเอาอะไรมาเติมมั่ง
ที่ขาดที่เห็นผมคิดว่าผมขาดเบอร์แข้งอ่ะ
อ่า
เออ คือมันยังเป็นชุดบางๆแต่แผลเราได้อะไรได้เชิงชนก็อาจจะแยกประเภทได้ว่าสายนี้จะเป็นเชิง จับทิศทางแม่ไก่จ่ายลูกได้
ครับ
ก็ตอนนี้คิดว่าต้องเติมเบอร์แข้งกับกระดูก
อืม
อีกสักหน่อย
ลูกดื้อนักหน่อย
ใช่ครับลูกเหนียวลูกกระดูกอย่างเงี้ยก็
อืม
ไปหาพี่เกียงมาก็คงไม่พ้นสายลูกพี่
อ่า อ่า
สาย พี่ชายนะครับก็กลับไปเอาสายโกเซนมาก็ไปหาพี่เกียงก็ได้ผมเนี่ยอยากได้สายลอนนี่ แม่ทัพอย่างเงี้
อ่า
ยก็คือจะทำแต่คือ
คือไม่ใช่ว่าโกเซมหนาๆเลยโกเซมพัฒนามาหน่อยแล้ว
เออ ใช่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 
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับมาลดกระดูกอีกเบื่อกระดูกมาเยอะจัดมันก็มันจะยุ่งเข้าไปอีก
ใช่ครับ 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 ก็คือพอปุ๊บเสร็จอะ ที่ใฝ่หาก็คือไม่พ้นมังกรดำมั่งเรื่องเบอร์แข้ง
อ่า
ใช่ไหมล่ะเราก็เลยไปเฟ้นหาที่เป็นจัดทัพมังกรดำมาครับ
ได้ลอนนี่ได้สายลอนนี่มาทำ
ใช่เพราะรอนนี่กับหยกมันก็คนละสายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงหนีไม่พ้นรอนนี่ครับตอนนี้ปี66ก็เติมรอนนี่มา
ครับ อือฮึ
ก็เป็นจัดทัพมังกรดำ อะไรวะ รอนนี่ผู้เกิดแจ้เก้าล้านก็คือไอเสือแดงนะครับไปคัดมาได้กับพี่ลือเนาะ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
ก็ได้เสือแดงมาตัวหนึ่งที่มาเติมนะปี66แล้วก็เสือเขียว
ครับ
นะครับเสือเขียวเป็นวาซาบิ
ครับ
วาซาบิเป็น9ล้านแม่ทัพใช่ไหม
ครับ
วาซาบินี่เป็น9ล้านแม่ทัพบวกกับลูกสาวทัพตอแดงเสือดำมหานคร
อืม
อันนี้ถือว่าเอาสายเลือดตัวเนี้ยผมเอาสายเลือด
อ่า
ก็คือเป็นคล้ายๆลายบีดนะเพราะว่า
มันก็จะตีเชิงได้ด้วยอะไรได้ด้วยนะ
อะไร เอามาคิดเป็นอย่างนั้นใช่ใช่ครับ
กระดูกใหญ่ๆไป อืม
ก็เอามาผ่าแหละตัวเนี้ยเอามาผ่าตั้งใจเอามาพัฒนาโครงสร้างกับสายตีเชิงแล้วก็เก็บหัวล่างอะไรมีเหลี่ยมนิดๆอย่างเงี้ยมันพัฒนาไก่เหนือน่าจะง่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งเป็นเขาคอมโบ เขาคอมโบนี่ยืมประธานเหนือมานะครับตัวนี้เป็นหลายอะเรื่องเบอร์แข้งเพราะเห็นกับตามา
ก็เป็นไก่แข้งดีตัวหนึ่ง
ใช่แข้งดีเขาก็ผ่าพัฒนากับง่อนมาแล้วนะเห็นเขาว่าตัวนี้ผมเห็นกับตาตอนปั้ม ผมก็จะไปขอ เอี่ยวกับเบิร์ดเบิร์ดบอกไม่เป็นไรพี่ยังไงถ้ามันเกิดปัญหาวันหลังพี่ได้เพาะแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้มันไปติดตีร้านตัวเนี้ยเขาคอมโบ
ครับ
แล้วก็ พอวันจะออกก็เป็นฝีดาษ
อืม
แล้วก็ลามที่ตาก็เลยยกเลิกให้เขากินประจำหลังจากนั้นเบิร์ดก็เอามาให้ผมพัฒนานะฮะปีนี้ก็เอาเพิ่มเบอร์แข้ง
ก็เป็นไก่โครงสร้างดีแข้งดีนะตัวเนี้ย
ใช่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 ตัวนี้ดี
มาเติมความเร็วมาเติมความคมเข้าไปอีกหน่อยตามสไตล์เราอ่ะอืมอืม
ใช่มาเติมแข้งหน้าแหละแข้งหน้ากับคมแต่ก็เลยว่าปีผมก็จะโฟกัสเรื่องเบอร์แข้งไปเพิ่มกับ
เพราะว่า
เดี๋ยวพายุก็เตะมาแล้วไง
พื้นฐานเรามีลูกสาวพายุเยอะไง
ใช่นั่นน่ะ
อืม
ก็ประมาณนั้นก็เอามาสองสามตัวเนี่ยครับ แล้วก็มีอีกหน่อยหนึงเดี๋ยวตัด ก็พอคาคโบก็มีซุ้มน้องรักที่อยู่ด้วยกันอ่ะ กำลังมาแรงในช่วงนี้ <laughs> ก็เลยโห
มันรังหนุ่มเหรอ
ก็ไปเอาสายพลังหนุ่มมาด้วยก็เป็นเจ้าซัดดำ
อืม ครับ
ตอนนี้เป็นไก่หนุ่มตัวเก่งนะครับซัดดำแข้งดีมากนะครับตัวนี้แข้งดีคม แม่น นะครับแล้วก็มีลมหนาว นะลมหนาวนี่ก็หมาดๆเลยชนะ
อืม เราสองตา
ใช่ชนะสองตามา18นาที
ครับ
แล้วก็ ลมหนาวเสร็จแล้วก็ มีสายแม่พันธุ์นะเป็นสายตัวเมียเป็นแม่หลักของพี่หนอมก็คือต้นเหล่าของพลังหนุ่มเขาเนี่ย
อืม ครับ
เราได้มาเจอปะ พูดคุยกันแล้วเราก็ชอบสายเขาเห็นแล้วเป็นไก่เดิมพันอ่ะไก่ง่ายๆแต่ว่า หมานนะสายนี้หมานแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ากระดูกอะไรเขาพัฒนามาละ
อืมอืม
ก็เอา ขอยืมเหมือนแลกกันพัฒนาก็ได้สายแม่หลักๆของพี่หนอมมาทำไก่แจ้ ด้วยนะครับก็จะเป็น กับพวกเนี้ยที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยก็คือเดี๋ยวรอเช็คปี67ไงอันนี้ก็ประมาณนี้ที่นำเข้าปี66ก็จะเพิ่มเรื่องกระดูกบะแข้งครับผม
ครับ อืม อืม แล้วแนวในอนาคตไก่มนุษย์ลุงจะเป็นยังไงครับ
อนาคตเหรอ
ปีเนี้ยปี66 67เนี่ย
66ไปหา67เนี่ย
อืม
ส่วนมากจะเป็นแข้งหน้าเพราะว่าเป็นลูกพายุไง
แต่ว่าก็คือถ้าพูดในหลักความจริงอะครับมันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ คือแข้งหน้าเสี่ยเอ็กซ์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ละ
ครับ
ส่วนที่หามาเติมเนี่ยก็คือเครื่องปรุง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นลูกชิ้นนะยกตัวอย่างง่ายๆมันคุณจะปรุงยังไงแต่มันก็ยังเป็นก๋วยเตี๋ยววันยังค่ำพื้นฐานก็คือเป็นเส้นก็คือแข้งหน้า
อืม ใช่ครับ
ไงยกของกินเลยเพราะใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
ครับ
นะครับก็เพราะว่า อย่างพื้นฐานเนี่ยตอนนี้ลูกพายุตัวเมียพายุมีกี่ตัวครับเนี่ย
<laughs> ผมเหรอประมาณ20ครับที่เก็บไว้คัดๆไว้เลยนะที่แบ่งไม่ได้
แล้วก็เป็นพายุกับแม่ที่เอ่ยมาทั้งหมด
เออถ้าส่วนมากเลยครับส่วนมากเลยใช่ครับ
ก่อนหน้านี้
แล้วเป็นสาย ทดลองอะไรนี่ก็ไม่พูดกันอันนั้นก็มีแบ่งไปบ้างอย่างพี่สุทินเงี้ยก็มีแม่หลักพี่สุทินนี่ก็เก็บไว้เออลืมพูดถึงเหมือนกันพี่สุทินก็ยังต้องเช็คเพราะว่าเราได้มาปีที่แล้วเองมันก็จะต้องเช็คปีพร้อมพายุนี่แหละใช่ครับ
ครับ ดูผลงาน พี่สุรินทร์ก็จะเป็นปี66 67ย่าง67
ใช่ครับถึงจะรู้ว่าเอามาเข้ากับพายุเป็นยังไงนะครับเป็นอีกสายหนึ่งที่เราไปเอามาเหมือนกันนะแต่มันก็จะเหนือเนาะ
ครับ อืม
ครับ ประมาณว่า ตอนเนี้ย ต่อไปเนี่ย ผมก็จะโฟกัสที่ไอ้แจ้นี่แหละลูกเพาะคือลูกของแจ้หาตัวเก่ง หาตัวเก่งลูกของแจ้ที่ทำไว้กับแม่ทั้งหมด มาปุ๊บถ้าได้ตัวเก่งก็คือตั้งเขามาเป็นพ่อไก่แหละ แล้วก็ปั้นปี
ก็มีโกสายโกเซมมาเสริมสาย ประธานเหนือมาเสริม
ใช่ครับ
เพิ่มความเรื่องความดุดัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ระยะห่างเนี่ยผมมองว่าระยะยืนห่างของไก่เสียเอ็กเนี่ยยืนห่างเนี่ยเขามีแข้งหน้านำอยู่แล้ว
อืม ครับ
ทีนี้มันจะปัญหามันก็จะมีอยู่ที่ตอนประชิดกันละ ทีนี้กำลังจะทำเรื่องแก้ทางประชิดถูกไหม
ใช่ คือแนวทางการพัฒนาเนี่ยผมมองไว้ สามถ้าพูดถึงแยกเรื่องเขาเรียกว่า
ทิศทางนะแนวอ่ะ
แยกเรื่องของ แผลอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแนวเตะอะไรเงี้ย เราแยกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ
ครับครับ
ก็คือ บูดุดันเลยเดินเตะจิ้มตี
ครับ
นี่หนึ่งทางเลยเดินอันนี้บุกแน่หนึ่งทางเลยบุกนี่คือ
อืม
เตะน้ำจ้ำดีดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
บ้าตี
อืม
สองก็คืออาจจะเป็นตีเชิงไปเลย
เอาเฝ้า
ว่ามันอาจจะไม่ถึงกับเฝ้าตีไก่ตีเชิงอ่ะเขาอาจจะต้องเก็บหัวล่างดีๆเอี้ยวตีเป็นเปิดปีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ไม่ถึงกับวิ่ง ประมาณนั้นนะที่อยากทำนะอยากทำให้ออกมาประมาณนั้นดีกว่าตีเชิงแนวเนี้ยเอี้ยวตีเก็บ
อืม
หัวล่างปากไวๆแข้งดีๆแม่นๆอย่างเงี้ยมัน
ขยับขยายเป็นงั้นเถอะ
ขยับขยายถอดตีเป็นอย่างเงี้ยถอดคอเป็นไม่ว่าบนไม่ว่าล่างเงี้ย
อืม
แบบเนี้ยจะเก่งกว่าที่เป็นมัดล่อหรือลำบงนะผมว่านะที่เห็นมาแล้วอยากทำมันออกแนวนั้น
อ่าครับ ครับ
ก็จะเอากัปตันเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ครับ
ครับไปกับสายแสนล้านเนี่ยแล้วก็อีกเชิงหนึ่งก็จะเป็นเฝ้าเหลี่ยมๆมวยวิชา
อืม สวยงาม
สวยงามอย่างเงี้ยเข้ามาเจ็บเข้ามาเจ็บ
footwork ดี
ตีชิดเป็น
อ้าว
มีแข้งหน้าแข้งหน้าสไตล์ทวิบินนะอย่างนั้นนะ
แนว แนวแนวสามารถพยัคฆ์อรุณ
อันนั้นนะซึ่งอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากที่เพาะมาเนี่ยเพราะเราอยู่เหนือเนี่ย
วับวับวับอืม ครับ
พม่าโบราณจะเป็นสไตล์นี้หมด
อ่า
เพาะไม่ยากคือ
วัตถุดิบมีเหมือนกันเถอะ
นี่มันทำได้ตั้งแต่ปีแรกแล้วแบบเนี้ยแต่เราขาดคือมันเป็นไก่แทงจริงแต่มันบางไง
อืม อืม
เนี่ยแล้วมันจะพวกนี้ข้อเสียคือมันจะไม่ค่อยทันไอ้พวกที่เข้าดีดเร็วๆแล้วมีเตะนำไปก่อนให้เสียจังหวะเนี่ยจังหวะที่เขาเตะนำไอ้นี่กระโดดรับแข้งตกไปทีนึงมันจิ้มตีแล้วอะ
อืม
ไอ้พวกนี้จะแพ้ทาง
ครับ
เรามองอนาคตปี68เลยนะไม่ใช่67นะ จะต้อง มีให้3ทางนี้ไว้แก้กัน นะครับ
อื
3 ทางนี้ไว้แก้กัน
ม คุณหางดอก ปีกขาวมาผมก็มีตัว ซ้อมกับคุณ
ไม่หรือว่าเราออกไปสนามเนี้ย เราก็มีทุกอย่างนะไง
อ่าเออ
เราไม่ใช่ว่าเราจะทำเดินเตะอย่างเดียว
อืม
อันนี้คือเอาไว้แก้แหละ จะเจออันไหนก็แล้วแต่ตัวเก่งที่เราจะได้ออกประมาณนั้นแต่ว่าสโคปให้มันเล็กลงเหลือ3ทาง ส่วนเรื่องการพัฒนากระดูกเบอร์แข้งแม่นอะไรอย่างนี้ วิธีของผมนะ <coughs> วิธี <coughs> การเพาะ ผมจะเสียเวลากับคนอื่นมากแต่ผมมองว่าผมอยากได้สุดท้ายผมอยากได้ที่มันครบเครื่อง หมายถึงบางคนคิดว่า สายมีตัวเมียเบอร์แข้งหน้างอนเจ็บหน้าคางเจ็บมาเลยเป็นไก่ไม่มีแข้งหน้าเอา
อืม
อย่างที่หลายๆคนคิดขาดอะไรเติมอันนั้นใช่ไหม
อืม อ่า
เติมแบบตรงๆอ่ะตรงไปตรงมาซึ่งมันได้นะครับ
คิดง่ายๆคิดง่ายๆอ่า
คิดง่ายๆไอ้นี่เดินแม่พ่อเดินแม่เดินแม่งต้องเดินอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เสริมพ่อเตะจัดเลยแม่บอกโอ๊ยขาดเบอร์แข้งเอาแม่เบอร์แข้งหน้างอนเจ็บไปใส่มันออกมามันก็จะเขาก็คิดว่าจะได้เบอร์แข้ง
ครับ
ถูกไหม มาเพิ่มแต่การจริงอ่ะถ้าเอาตัวเมียทำใช่ป่ะพ่อเดินเตะ เตะถี่แม่ไม่มีเตะเท่าไหร่แต่เอาเบอร์แข้งไปใส่จิ้มจิ้มหน้างอนเนี้ย มันก็จะอาจจะออกมาเตะมากกว่า
มากกว่าเดิมอืม
แม่มันอ่ะแต่มันอาจจะไม่เยอะเท่าพ่อละเพราะพันธุกรรมทางแม่มันจะเยอะมันจะออกไปเป็นเดินจิ้มเยอะกว่ามันก็จะมีแข้งหน้าปากปลายอันนี้ในชั้นที่หนึ่งนะ
อืม ครับ ครับ
แต่พอผมทำเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นพอผมทำ อาจจะเป็นพ่อเดินจิ้มเตะ ถ้าเราอยากได้ให้มันออกมาเตะเยอะกว่าอาจจะเอาตัวเมียที่เตะเยอะแต่บางเนี่ยไปใช้
อ่า
เห็นไหม
อ่า
แต่ผมไม่ได้อ่านชุดนี้ใช้ได้นะ
ครับ
ผมอ่านชุดนี้แค่ให้มันได้ตรงนี้แต่ชุดนี้ลูกตัวผู้อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่พอผมอ่านอีกสายหนึ่งที่จะเอาลูกของมันทั้งคู่มาไขว้กันเนี่ย อีกสายหนึ่งก็ควรจะเป็นพ่อเดินเตะแม่เบอร์แข้ง
อืม
อีกนี่ก็เป็นพ่อเบอร์แข้งแม่เดินเตะแต่บาง
อืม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 
เป็นมีเหลี่ยมนิดๆแล้วเอาลูกเขาสองชั้นมาไขว้กันซึ่งมัน
ไขว้กันไขว้กัน
จะแฝงเตะมาแล้วทั้งคู่แต่มันเป็นสลับตัวผู้ตัวเมีย
ต้องตามไม่ทันนะครับ
ครับ
ต้องฟังแล้วก็หลับตาฟังไปด้วยเพราะว่า เขาจะไม่เขาจะเป็นคนอีกแบบหนึ่งอย่างที่ผมเคยแซวๆเขาจะเขียนภาพในอากาศได้
ครับ
กับการพัฒนานะครับก็ มันก็จะเป็นแนวประมาณนี้แหละ
แนวประมาณนี้พอวันหลังที่ผมทำอย่างบางคนทำแม่งยังไงมันไก่มันขัดแย้งกันอะ
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าผมทำทำไมคือทำไว้ เป็นทางผ่าน วันหลังเราจะเก็บสายนู้นสายนี้เนี่ยที่ตีเชิงหรืออะไรที่ผมพูดมาทั้งหมดเอามาไขว้กันนะทุกตัวมันจะมีติดแข้งหน้าติดเบอร์แข้งมาหมดละแต่มันมีโอกาสที่จะออกได้ทั้งหมดเลย
อืม อืม
ใช่ไหมวนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ในปี69อาจจะได้ไก่ครบเครื่องในตัวเดียวก็ได้ไม่แน่ไม่รู้แต่อันนี้คิดไว้เป็นแนวทางว่าที่ผมทำให้ผมทำเสียเวลากับคนอื่นเนี่ยเพราะผมเอามาแซมนิดแซมหน่อยแซมนิดหน่อยแล้วให้มันห่างๆกันไว้ก่อน แล้วก็ค่อยจับมาโฮกกันตอน
อืม
มันจะมีเหลี่ยมนิดๆอะไรไปในตัวเลยอันนี้ถ้ามันล้นเราก็หยุดทำละถ้าเหลี่ยมเยอะเกินไปแทบจะไม่ตีไก่เลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ต้องหยุดแล้วเอาที่เดินมาฝืน
อืม
แต่ชั้นแรกก็จะเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวมันก็จะงึกงักงัก ไก่ยังเป็นไก่ที่ไม่
คือมันต้องปรุงเลือดก่อน
ใช่ครับใช่แล้ว
ต้องปรุงเลือดก่อน
คราวนี้เราจะเลือกวันหลังอ่ะทำเผื่อวันหลังอ่ะอนาคตจะเริ่มง่ายละจับตัวไหนมาใส่มันก็จะค่อนข้างเข้ากัน แล้วผมคิดว่าจะมีเดินได้ถอยได้อะที่ผมอยากทำอ่ะเรื่องของเรื่อง
อ่ะนะครับก็ฟังแนวพัฒนาเสกไปแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้พูดถึง การจัดจำหน่ายดีกว่า เดี๋ยวจะ ไม่เข้าเรื่องนี้มันก็จะเป็นคลิปที่สมบูรณ์ไม่ได้
อืม
มันต้องมีการขายด้วย คือในกรณีผู้ที่สนใจหรือผู้ที่จะศึกษาเป็นแนวทางก็
อืม
ศึกษาเป็นแนวทางได้นะครับแต่สำหรับคนที่เขาอยากแบ่งปัน ทุกวันนี้เราแบ่งปันอยู่ไหมหรือจัดจำหน่ายยังไงครับ
เอาแบบนี้นะครับคือแนวทางผมอ่ะผมค่อนข้างชัดเจนนะว่า ผมอยากพัฒนา ไก่เฉยๆผมอยากทำไก่เก่ง
อืม
ครับให้ได้ก่อนแล้วเรื่องนั้นอ่ะค่อยว่ากันเพราะว่ามุมมองเจอวิกฤตโควิดมาเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset จากการที่เมื่อก่อนทำฟาร์มขายลูกไก่ตอนนี้ scope มันเล็กมันเปลี่ยนไป ตอนนี้ตั้งใจทำไก่ให้มันดีก่อนแล้วเสร็จแล้วอ่ะผมอ่ะที่เนี่ยมันก็เหมือนห้องแลบจริงๆแล้วนะถ้าถาม
อืมเออคล้ายๆอืม
มันเป็นห้องมันเป็นคล้ายห้องแลบมันเป็นฐานลับอ่ะที่แบบทำตามใจชอบอยากได้อะไรเอามาเหมือนห้องครัวใหญ่ๆแล้วเนี่ยมีพี่มีน้องมีพวกก็อันไหนดีไปศึกษาเอามาไว้ที่นี่ผมก็เป็นคนปรุง ผมเหมือนเชฟอ่ะเอามาปรุงอาหารทดลองออกมาเออนี้ดีแล้วนี่ คนที่เลี้ยงชนก็ชนที่ซุ้มตีก็ตีไป ใช่ไหมเอาไปใช้แบ่งกันเงี้ยอย่างได้พลังหนุ่มได้ประธานเหนือได้อะไรมาผมเหมือนคล้ายๆห้องแลบก็เลยจะที่ผมตรงเนี้ยมันก็จะไม่พอแบ่ง
อืม
มันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าไม่อยากแบ่งนะครับแต่มันยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ในสิ่งที่จะเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ทำเพื่อจะเอามาแบ่งแบบเป็นเหมือนฟาร์มที่เขาขายเลยอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
มันก็มีแบ่งนานๆทีในกลุ่มในอะไรใน
ก็
เนี่ย
ติดตามได้ใน Line Square แล้วกันในกลุ่ม
ใช่ใช่ครับ
นะครับถ้าใครยังไม่เคยเข้าก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้
ครับ
นะครับแล้วก็Facebook มีไหม
ก็มีครับFacebook X มนุษย์ลุงนะครับกับ มนุษย์ลุงเชียงรายมี2เฟซนะครับ
ส่วนเบอร์โทรก็เดี๋ยวขึ้นคาดไว้ให้นะครับ
ครับ ก็คือจะแนะนำอย่างเงี้ยอย่างเช่นพายุอย่างเงี้ยผมนำเข้ามาใช่ไหมพอนำเข้ามาปุ๊บผมอยู่ที่ผมก็เพาะแม่ที่ผมชอบไว้เพื่อผมคิดแค่ว่าจะเพาะเพื่อเนี่ยเอามาต่อยอดวันเนี้ยเอามาไขว้กับลูกแจ้
ครับ อืม
อย่างเงี้ยวันหลังลูกแจ้โตลูกพายุโตหาตัวเก่งสุด มาทำพ่อสองสายแล้วเอาลูกสาวพายุไปใส่ไขว้แจ้เอาลูกสาวแจ้ไขว้พ่อพายุลูกชายพายุเนี่ยมันก็จะ วนอยู่ประมาณนี้ที่คิดไว้ไงมันก็เลยไม่ได้ทำเพื่อขาย
อืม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 
มากมายไง พอเสร็จปุ๊บผมพอใจที่ผมได้สายละผมก็ยกให้พี่ลือไปทำถ้าคนเพื่อนๆสนใจสายผมที่แบบเนี้ยมันเหมาะกับที่ไปเอาที่พี่ลือเพราะอันนั้นพี่เอสบุคลากรทุกอย่างมันเป็นระ
อืม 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 กำลังการผลิตเรื่องอะไรมันพร้อม
บบใช่อะไรอย่างนี้ใช่ครับนะไปจองได้ตรงนี้อันนี้คือ
แต่ทิศทางผมก็เอาจากเขานะ
ใช่
ทิศทางเขาก็ตามที่เขากำหนดให้เลย
แต่แม่ไก่อะไรเงี้ยผมก็จะคิดไปให้พี่ลือว่า เอาใส่แม่นี้ส่งแม่ไก่ของผมอะไปทำ
แล้วก็ผมคิดเองมั่งเสียคิดมั่งนะครับก็มีหลายๆสายก็คือเอามายำรวมกันแต่ในยำที่นี้หมายถึงว่ายำให้มันเกิดในทิศทางที่ดี
ใช่ครับประมาณนั้น ใช่ครับ ใช่ครับใช่เพราะว่าแม่ไก่บางตัวที่ส่งให้พี่ลือผมก็ทำไว้ก่อนหน้าแล้วไงแล้วมันจะได้คัดนี่แล้วมันก็เหมือนเป็นชุด2ชุด3ละข้อ2ข้อ3ก็คนที่ติดตามอยู่ก็จะได้รู้เลยว่าเราเช็คออกมาเป็นไงแม่ไหนก็ไปตามเอาอันเนี้ยอย่างเช่นลูกไก่อ่ะก็ติดต่อทางนี้ก็ไม่แน่พ่ออีกหลายๆตัวที่ผมทดลองทำอยู่ตรงนี้ถ้ามันทำได้เนี่ย
เพื่อไก่ที่ออก
ก็คืออาจจะ เหมือนกับว่าไงอ่ะ กลับไป ถ้ามีความนิยมก็อาจจะไปอยู่ฟาร์มเชียงใหม่กับพี่ลือต่อไปเรื่อยๆแต่ละตัวผมก็จะทำเป็นแนวทางนี้คือเนี้ยทำเป็นทีมงานเดียวกัน
ครับ
เนี่ยเราเป็นเหมือนทีมงานช่วยกันนี้เป็น เหมือนพี่ลือก็เป็นฝ่ายสื่อมวลชน
ครับ
ด้วยแล้วก็คนที่อยู่ในวงการนาน
ครับ
ก็จะมองไก่ออกช่วยกันวิเคราะห์ว่าอันไหนสายไหนควรเอามาทำหน้าอะไรเงี้ยส่วนผมก็จะเป็นคนวิเคราะห์เชิงชนวิเคราะห์อะไรความจินตนาการความเป็นไปได้ในการพัฒนาผมก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าเอามาใส่อะไรน้องๆก็เลี้ยงไปสนามก็เลี้ยงไป ก็ทำแบ่งงานกันทำเนาะเราก็แบ่งงานกันทำ
มันก็จะเป็นอะไรที่ งานไม่ล้นมืออยู่ที่เดียวแล้วก็จะได้มาตรฐานได้คุณภาพเพิ่มขึ้น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นะครับก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็มีตามแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยเอ็กซ์มากๆนะครับที่
ครับ
ให้โอกาสมาอัปเดตกันนะครับในปี 66 ไม่แน่ถ้ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาสัมภาษณ์เสี่ยเอ็กซ์ให้อีกนะครับแล้วก็
ครับ อืม
FC มนุษย์ลุง FC หลายๆซุ้มแล้วคลิปต่อไปครับเปิดตัวซุ้มน้องใหม่นะครับที่กำลังห้าวหาญเหลือเกินนะครับอยากมารู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็มีที่มายังไงเจอกันด้านล่างคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ